สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้สืบเนื่องมาจากคลิปก่อนหน้านี้ ที่ผมพูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ของ LISA กับคุณเฟรด ทีนี้เนี่ย จากที่ผมนั่งอ่านคอมเมนต์ก็เลยรู้ว่า จริง ๆ แล้วมันมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ถูกพูดถึงอย่างมากมายในโซเชียลมีเดียเช่นเดียวกัน นั่นคือคลิปที่คุณเฟรดเข้าร่วมงาน After Party ของแบรนด์ Dior หลุดออกมาครับ เลยทำให้กลายเป็นประเด็น และกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ทีนี้เนี่ยด้วยความเผือกของผมอีกเช่นเคย ผมก็อยากรู้แหละว่ารายละเอียดของเหตุการณ์นี้มันเป็นอะไรยังไง ทีนี้ผมก็เลยนั่งเผือกหาต้นสายปลายเหตุของเรื่องนี้ จนทำให้มีคลิปนี้ครับ โอเคคำเตือนเหตุการณ์ที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ มีบางช่วงบางตอนเป็นเรื่องราวส่วนตัวของศิลปิน ถ้าใคร don't like เผือก ไม่อยากฟังเรื่องราวเหล่านี้ ผมขอให้กดปิดคลิปไปก่อนได้เลยครับ ส่วนใครที่อยากรู้ว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ คลิปก่อนหน้าที่ผมได้เล่าประเด็นหลักๆ ที่ทำให้ชาวเน็ตรู้สึกว่า LISA และคุณเฟรดห่างกัน ซึ่งประเด็นแรกคือ ชาวเน็ตรู้สึกว่าโมเมนต์ระหว่าง LISA และแม่ของคุณเฟรดแตกต่างไปจากเดิม ประเด็นที่ 2 คือ การบินกลับเกาหลีใต้พร้อมโรเซ่ทันที หลังจากงานแฟชั่นวีคของ LV จบลง แล้วก็ยังมีประเด็นที่คุณเฟรดไม่กดไลค์ IG ของ LISA และประเด็นทำไมถึงไม่เห็นคุณเฟรดเข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์ของ LV ทั้งที่ LISA อยู่ในงานนี้ ซึ่งรายละเอียดสามารถไปฟังในคลิปก่อนหน้าได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ฟัง ทีนี้สำหรับคนที่ฟังคลิปก่อนหน้ามาแล้ว เราไปต่อกันเลย เรื่องนี้เท่าที่ผมไปสืบหาต้นสายปลายเหตุมา มันเกิดจากมีคนถ่ายคลิป ซึ่งเป็นการบันทึกภาพของคุณเฟรดในขณะที่กำลังเดินออกมาจากงาน After Party ของแบรนด์ Dior แล้วหลังจากนั้นก็ดันปรากฏภาพของ JISOO เดินออกมาจากงาน After Party ของ Dior เหมือนกัน ต้องบอกเลยนะ ตามความรู้สึกผม เรื่องนี้ไม่แปลกเลย เพราะ JISOO เขาก็เป็น GBA ของแบรนด์ แล้วผมว่านะ การที่เราเห็นคุณเฟรดเข้าร่วมงาน After Party ของแบรนด์ Dior ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเช่นเดียวกัน มันจะแปลกตรงไหนแล้วจ้าสาว ในเมื่อพ่อเขาเป็นเจ้าของ Dior น่ะ แต่สำหรับชาวเน็ตบางคนเขาไม่คิดแบบผมนะสิครับ สื่อบางสื่อดันหยิบประเด็นนี้ไปเขียนเป็นข่าวด้วยจ้า ซึ่งมีเนื้อหาชวนให้คิดกันไปไกลมาก ไม่ว่าจะเป็น KBI Zoom ที่เขียนว่า ข่าวลือเรื่อง JISOO และแฟนหนุ่มของ LISA แห่งวง BLACKPINK กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมาก หลังมีคลิปวิดีโอจากงาน After Party ของ Paris Fashion Week ถูกเผยแพร่ออกมา ระหว่างงาน Paris Fashion Week ที่ผ่านมา JISOO สมาชิกวง BLACKPINK ได้เข้าร่วมชมแฟชั่นโชว์ของแบรนด์ DIOR และยังไปร่วมงาน After Party ของแบรนด์ในภายหลังด้วย มีคลิปวิดีโอสั้นๆ ถูกเผยแพร่ออกมา ขณะ JISOO กำลังออกจากสถานที่จัดงาน แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของชาวเน็ตกลับไม่ใช่แค่เธอ เพราะในคลิปเดียวกันนั้น ปรากฏว่า FREDERIC แฟนหนุ่มของ LISA ก็อยู่บริเวณเดียวกัน เพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่ JISOO จะเดินออกมา คลิปวิดีโอดังกล่าวกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว โดยมีคอมเมนต์จำนวนมากที่พูดถึงการปรากฏตัวของเขาในงาน After Party ของ DIOR ซึ่งคลิปวิดีโอดังกล่าวที่อัปโหลด ได้รับกระแสตอบรับอย่างร้อนแรงในโซเชียลมีเดีย พร้อมทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมาก ที่พุ่งตรงไปยัง FREDERIC ทันที แม้ว่า LISA และเฟรดจะไม่เคยออกมายืนยันความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการก็ตาม แต่ข่าวลือเรื่องการเดทของทั้งคู่ก็แพร่สะพัดมาระยะหนึ่งแล้ว โอ้โห ซึ่งพอผมอ่านก็ข่าวมันก็ชวนให้คิดจริง ๆ นะสำหรับคนที่พร้อมจะเชื่อแบบ100%ว่า LISA และคุณเฟรดห่างกันแล้ว ทีนี้เนี่ยก็มีทฤษฎีโน่นนี่นั่นมาเชื่อมโยงเต็มไปหมด พร้อมกับเหล่าบรรดาชาวเน็ตที่พร้อมทำนายทายทักเรื่องราวความรักระหว่าง LISA และคุณเฟรดไม่ว่าจะเป็นเชื่อเถอะว่าเขาห่างกันแล้ว ดูสีหน้า LISA ตอนเจอแม่ของคุณเฟรดดูก็รู้ว่าเลิกชัวร์เนี่ยดูพวกเธอดูสิ ดูสภาพคุณเฟรดตอนนี้สิ คือแบบว่าโทรมมาก สงสัยมีปัญหาเรื่องความรักแน่ๆ โอ้ยพอผมอ่านแล้วแบบเดียวนะ คลิป 10 วิจ้า มันเห็นอะไรชัดเจนจนเอาไปมโนกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แล้วสื่อนอกยังไม่เท่าไหร่ แต่สื่อไทยนี่สิ อือหือ จั่วหัวมา ผมนี่แบบถึงกับอีหยังวะ โอเค เขาจั่วหัวข่าวมาว่า PFW สั่นสะเทือน โมเมนต์ JISOO กับหนุ่มคนสนิท LISA ทำแฟนคลับจับตา และพอผมอ่านเนื้อข่าวต่อ เขาบอกว่าคลิปนี้เป็นช่วงที่ JISOO เดินออกจากงาน แต่สิ่งที่ทำให้ชาวเน็ตจับตามอง ก็คือ FREDERIC หนุ่มที่ตกเป็นข่าวลือกุ๊กกิ๊กกับ LISA โผล่มาปรากฏตัวในคลิปเดียวกัน เพียงไม่กี่วินาทีก่อนที่ JISOO จะเดินออกมา ไม่รู้เหมือนกันว่าทั้งคู่บังเอิญเจอกัน แล้วพูดคุยทักทายกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ ๆ คือเป็นโมเมนต์ดีๆ ที่แฟนๆ BLINK เห็นแล้วต้องอมยิ้มกันเลยจ้า โอ้โห ผมอ่านแล้วนี่แบบมั่นใจใช่ไหมว่า BLINK เห็นแล้วต้องอมยิ้ม แล้วคือมีการทำรูปภาพอารมณ์แบบ JISOO และคุณเฟรดอยู่ในเฟรมเดียวกันด้วย คือโมเมนต์นี้BLINK จะยิ้มหรือไม่ยิ้ม ผมไม่รู้นะ แต่ที่แน่ ๆ คนที่ยิ้มไม่ออกน่าจะเป็นคุณเฟรดครับ เพราะเขาโดนทัวร์ลงหนักมาก อารมณ์ประมาณว่าชาวเน็ตบางคนเขาก็ตั้งคำถามกันแหละครับว่าทำไม FREDERIC ถึงอยู่กับ JISOO แต่ไม่อยู่กับ LISA ล่ะ LISA อยู่ที่งาน After Party ของ LV นะ แต่คุณกลับมาโผล่ที่ After Party ของ DIOR เนี่ยนะ หรือจะเป็นคอมเมนต์ที่ผมอ่านแล้วต้องซูดปากอย่าง ทำไมเขาต้องเดทกับเธอด้วย ในเมื่อเขากำลังเดทกับ LISA อยู่ แล้วเธอเคยไปงาน Dior Show มาก่อนด้วย นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะ JISOO เป็น brand ambassador ของแบรนด์นั้น คือใจเย็นๆก่อนจ้าสาว อย่างแรกไปรู้เขาได้ไงว่าตอน after party ของแบรนด์ LV คุณเฟรดเขาไม่ได้ไปงาน เขาอาจจะไปก็ได้จ้าสาว แต่เราไม่เห็น เออทำไมทีแบบนี้ไม่เดากันบ้างล่ะ ว่า เออ คุณเฟรดเขาไปงาน after party ของ LV นั่นแหละ แต่เราไม่เห็นกันเฉยๆ แล้วยิ่งไปกว่านั้น ไอคลิปที่เราเห็นไม่ถึง 10 วิเนี่ย มันไม่ได้บ่งบอกอะไรได้เลยนะ ในเมื่อมันเป็นคลิปที่มีการถ่ายไว้ตอนที่ผู้ร่วมงาน after party เดินออกมาจากภายในงาน คือไม่ใช่แค่คุณเฟรดหรือ JISOO นะครับ แต่คนอื่นๆเขาก็เดินออกมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะไปแปลกอะไรล่ะครับ ที่จะเห็นคุณเฟรดกับ JISOO เดินออกมาจากงานทางเดียวกัน ซึ่งคลิปที่เป็นประเด็นเนี่ย มันถูกตัดต่อให้มีความเชื่อมโยงกันเหมือนเป็นคลิปเดียวกันอีกด้วยครับ เหมือนว่าคุณเฟรดเดินออกมาเพียงแป๊บเดียว แล้ว JISOO ก็เดินตามออกมาติดๆเลย แต่จริงๆ แล้วเท่าที่ผมไปหาข้อมูลมาคลิปต้นฉบับ เขาลงคลิปแยกตอนคุณเฟรดออกมาจากงาน เขาก็ออกมาคนเดียว JISOO ไม่ได้เดินตามหลังออกมาด้วย ซึ่งจากที่ผมอ่านคอมเมนต์ที่มีคนไปรอหน้างาน เขาอธิบายว่าช่วงเวลาที่ JISOO เดินออกมาห่างจากคุณเฟรดตั้งนาน คุณเฟรดออกมาก่อนสักพักแล้ว JISOO ถึงค่อยเดินออกมาครับ นั่นหมายความว่าเรื่องนี้จริง ๆ แล้วไม่มีอะไรให้คิดไปไกลได้เลย แต่ดันมีแต่ชาวเน็ตบางคนพยายามปั่นว่านี่ไง เพราะห่างกับ LISA แล้ว ก็เลยมางาน after party ของ Dior โอ้โห ใจเย็นๆจ้า ตั้งสติก่อน อยากให้เขาเลิกกันขนาดนั้นเลยเหรอจ้าสาว ผมจะบอกแบบนี้ครับ after party ของแบรนด์แฟชั่นระดับโลก โดยส่วนมากแล้ว มันไม่ใช่แค่ปาร์ตี้ธรรมดานะครับ มันเป็นทั้งการฉลองโชว์ สร้าง connection ระหว่างแขก VIP นักลงทุน Global Brand Ambassador สื่อแฟชั่นระดับโลก และรวมผู้บริหารอีกด้วย ดังนั้นมันไม่แปลกเลยที่คุณเฟรดจะเข้าร่วมงาน เพราะพ่อเขาเป็นเจ้าของกิจการจ้า และตัวเขาเองก็เป็นระดับผู้บริหาร แล้วเชื่อไหมครับ ขณะเรื่องที่ LISA บินไปสิงคโปร์แล้วมีคลิปของเธอว่ามีการไปเที่ยวกับเพื่อนของเธอ ยังจะมีคนคิดว่า LISA ไปพักใจที่สิงคโปร์แหละ คงห่างกับคุณเฟรดแล้วจริง ๆ คือ oh my god บางครั้งผมคิดว่าการที่ LISA ไปพักผ่อนชิลๆกับเพื่อน มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปพักใจนะครับ แล้วไม่คิดกันบ้างแหละครับว่า LISA ไปสิงคโปร์สงสัยจะไปดูแลบริษัทของเธอด้วยหรือเปล่า เพราะอย่าลืมกันนะครับว่าบริษัทของเธอมีอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์จ้าสาว เออ เหตุการณ์นี้ทำให้ผมคิดเหมือนกันนะว่าโซเชียลบางทีมันก็โคตรน่ากลัวเลย คิดดูสิครับ ความจริงไม่มีอะไรแท้ๆ ดันเอาคลิปคุณเฟรดและJISOOมาต่อกัน จนทำให้ชาวเน็ตคิดไปไกลมาก ทั้งที่จริง ๆ แล้วไม่ได้มีอะไรเลย ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าเห็นใจคุณเฟรดมากครับที่อยู่ๆก็มาโดนทัวร์ลงเฉยๆเลย และยิ่งไปกว่านั้นก็น่าเห็นใจทั้ง LISA และ JISOO ที่ถูกเอาชื่อมาเชื่อมโยงกับเรื่องนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วตามความรู้สึกของผมนะ ต่อให้มีคลิปที่คุณเฟรดคุยกับ JISOO ในงาน ก็ไม่ผิดจ้า เพราะคุณเขาคือผู้บริหารเพื่อเข้าร่วมงานของแบรนด์ Dior และ JISOO เองก็เป็น GBA ของแบรนด์ และยังเป็น member ที่ LISA สนิทมาก ๆ ด้วย โอเค คลิปนี้ผมขอจบการเผือกแต่เพียงเท่านี้ คลิปหน้าทำเรื่องอื่นแล้วจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ขอบคุณครับ